สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ วันนี้นะฮะผมก็ได้นำพระสมเด็จของผมเองนะฮะ นี่เลย นะครับ พระสมเด็จเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ เนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์วัดระฆังนะครับ เท่าที่ศึกษามานะครับ ก็ ชอบส่วนตัวนะครับพี่ๆนะครับ ก็ สวยนะฮะต้องบอกว่าสวยมากนะฮะ ก็ชอบส่วนตัวนะครับ พี่ดู ลักเก่าๆอะ ติดโอ้โห ต้องบอกว่าสวยมากนะฮะผม ชอบมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ดูด้านหลังครับ นี่นะครับ พระสมเด็จนี่เล่น ตามชอบเลยนะครับ เล่นตามชอบนะ มีราคา ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของทั้งสองฝั่งนะอันนี้ใส่กรอบสแตนเลสธรรมดาก่อนนะครับ พอตลับสั่งตัดอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะ นี่ ดูเนื้อหาครับพี่ ซุ้มเอียงๆอย่างนี้นะฮะ ลายอย่างกับลายทหารเลยครับ ลายแบบ ลายเดิมหิ่งมากนะ นี่ต้องดูระยะไกลนะถ้าได้ส่องกล้อง นะครับพี่สวยมากผมบอกเลยนะครับเพราะว่าผมลองส่องดู นะฮะนี่ ผิวเข้มนะฮะ ผิวเข้มแล้วก็ลักแดงๆมีลักแดงมีดินผ้าคำแพง ก็มีนะครับ ส่องไปใกล้ๆก็มีพวกมวลสารนะอื่นๆต้องไป นะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อันนี้ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ก็เล่นหาตามชอบนะนี่พี่ดูด้านหลัง นะฮะ นี่เลย นะครับถ้าท่านไหนมีความรู้ยังไงก็แชร์ข้อมูลกันได้นะฮะ ก็องค์นี้ก็ไม่ได้ เอามาปล่อยอะไรนะฮะก็มาไว้บูชานะครับ ตามความชอบนะฮะ นี่ครับเกตเอียงไปทาง ซ้ายมือของพระนะครับเอียงมาทางขวามือของ เราเองนะฮะ องค์หลวงพ่อจะยก สูงกว่าซุ้มนะฮะ นี่ ตรงตำราเลยนะครับ อันนี้ผมใส่กรอบนะมันอาจจะดูไม่ชัดนะ ก็กลัวมันตกแตกละครับผมก็เลยใส่กรอบไว้นะครับ นี่ต้องบอกว่าสวยมากนะฮะองค์นี้ นี่แล้วก็เรียงลงมาข้างล่างนะฮะ ฐานนี่จะเอียงมาทาง slope มาทางขวามือ นะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นไหมนะครับ นี่กล้องผมซูมได้ประมาณนี้นะครับ ของโทรศัพท์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ รับชมจนจบเลยนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กันให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ วันนี้ก็เอาพระในคอมาให้ชมอีกองค์นึงนะครับ แต่องค์นี้ไม่ค่อยได้ห้อยหรอกครับ เพราะว่ากลัวมันแตกนะครับ ตลับยังทำไม่เสร็จเลยนะฮะ ยังไม่โดนใจนะฮะ ต้องรอตลับเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะกู้บารมีได้นะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับพี่ๆขอบคุณ ที่รับชมจนจบครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ